สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลอ้อนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ป้ายแดงราคา1.4 ล้านแต่วันนี้นะคะ เหลือราคาเพียง 300,000 กว่าบาทนะคะ ไม่คุ้มยังไงไหวนะคะ ได้เป็นรถบ้าน ได้รถใหญ่ในราคารถเล็กนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนก่อนอื่นไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่บอกได้รถใหญ่ในราคารถเล็กนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนป้ายแดงราคา1.4 ล้านแต่วันนี้เหลือเพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ แล้วยังเป็นรถบ้านและเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Accord 4EL Navi Generation ที่ 9 มาในปี 2013 นะคะ และคันนี้บอกเลยว่า Honda Accord เหลือราคา 300,000 กว่าบาท ไม่คุ้มยังไงไหวนะคะ แล้ววันนี้เราจัดให้เพียง 359,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 เท่านั้นนะคะ ได้สูงสุดถึง 6 ปีนะคะ และคันนี้นะคะหรูหราสมฐานะกับเป็น Honda Accord ของจริงนะ ภายในหรูหรา ภายในได้เป็นสีครีมนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีม และคันนี้นะคะเป็นรถบ้านเท่านั้นนะ เป็นรถบ้าน 100%นะคะ และออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะ เป็น Honda Accord Gen 9 นะคะ ปี 2013 ได้ตัวรถเป็นสีดำ สีสวยสียอดนิยมนะคะ และด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียม เรียบหรูดูแพงเข้าไปอีกนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และมีไฟ daytime นะคะ เป็นแบบ LED นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวรถนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยเราเก็บงานให้นะคะ เก็บสีให้รอบคันนะคะ ให้ดูน่าใช้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ 17 นะคะ สเปคเดิมจากศูนย์ และบอกก่อนนะ Honda Accord เนี่ยขับดีช่วงล่างดี ขับนุ่มมากๆนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คให้ดูเลย ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ และคันนี้นะคะเป็นระบบ push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีดำเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ และสำหรับนะดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้าย LED แบบนี้นะคะ โห เรียบหรูดูแพงมากตกแต่งเป็นสีโครเมียมชายล่างแบบนี้ เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกได้ตัวรถเป็นสีดำนะคะ มีกล้องถอยนะคะ กล้องมองหลังให้นะคะ ให้ดูภายนี่ และในส่วนด้านหลังนะคะ พื้นที่นะคะกว้างขวางสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ ให้ดู ด้านล่างนี้มียางอะไหล่มาให้ครบคันนะคะสำหรับคันนี้ได้ไปอย่างที่บอกคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และร้านเรานะรับประกันตัวโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ให้ดูตัวน็อต นี่ตัวน็อตอยู่ด้านข้าง รถเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ และคันนี้นะมีเล่มโอนได้ 100% เป็นรถบ้านนะคะ และราคาก็ดีมากๆนะคะ ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้น ได้ขับ Honda Accord ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน และออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือภายในของ Honda Accord คันนี้สวยมากๆนะคะ มาพร้อมกุญแจ keyless แบบนี้ให้ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม push start แบบนี้ โห เครื่องนิ่มมากนะคะ น่าใช้มากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างเป็นเบาะหนังสีครีม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเรียบหรูดูแพงมากสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูแผงประตูเลยนะคะ แผงประตูเป็นสีครีมตกแต่งกับลายไม้นะคะ เพิ่มความเรียบหรูดูแพง ดีไซน์แบบโดดเด่นมากนี่ดู ตกแต่งด้วยลายไม้หมดเลย นี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ คอนโซลไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี navigator นำทาง นี่สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธฟัง FM AM ได้นะคะ มี Navigator นำทางมาให้พร้อมใช้นะ แอร์ดิจิตอลนะคะ และคันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ มีช่อง เสียบ power outlet ต่างๆนะคะ นี่มีช่องเก็บของให้ตรงนี้ ก็เก็บของได้ power outlet อะไรมีให้ครบครันนะ ตรงนี้เป็นปุ่ม กดม่านบังแดดด้านหลัง นี่พอกด ขึ้นมาม่านบังแดดก็จะขึ้นกดลง ม่านก็จะลงแบบนี้ โอ้สะดวกสบาย มากๆนะคะ และคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้ไปเพียง 250,000 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้ไม่ได้เยอะเลยนะคะสำหรับรถปี 2013 พวงมาลัยโหหรูมากแต่งตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ มาพร้อม Memory Seat ให้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะคะ นี่ให้ดูเลย Memory Seat ให้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีระบบ Cruise Control มาให้นะคะ และคันนี้มีโหคู่มือ เล่มใหญ่มากนะคะ คู่มือการใช้รถ นี่คู่มือการใช้รถ คู่มือใช้ Navigator นำทาง มี Book Service โห คือยังใหม่อยู่เลยนะคะ เจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษารถดีมาก คู่มืออะไรยังอยู่ครบเลยนะสำหรับรถปี 2013 และคันนี้ภาษีพรบปี 69 เรียบร้อยแล้ว ให้ดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะ ภายในห้องผู้โดยสารสภาพใหม่มาก นี่ดูเป็นสีครีมนะคะ สะอาดตามาก ภายในกว้างขวางมากสำหรับ Accord นะคะ นี่ก้าวขึ้นง่าย นั่งก็สะดวกสบาย นี่สมกับเป็นผู้บริหารของจริงเลย ลูกค้าดูภายในกว้างขวางนะคะ สามารถเหยียดขาได้ไม่เมื่อยนะคะ และตรงนี้มีม่านนี่ ม่านบังแดดให้ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง นี่มีที่เท้าแขน นี่ตกแต่งด้วยลายไม้ เรียบหรูดูแพงมาก ช่องวางแก้ว เดินทางนะคะ จะจิบชากาแฟได้หมดเลยนะ และนี่มีแอร์ตอนหลังมาให้ ไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้แบบถือว่าน่าใช้มากๆนะคะ ราคาดีและสภาพใหม่มากถึงจะเป็นปี 2013 นะคะ สภาพน่าใช้ ฝ้าเพดาน สะอาดตามาก ไม่มีสิ่งสกปรกนะคะ ไม่มียันขีดข่วนหรืออย่างใดเลย ใหม่มากๆนะคะ ใครหาอยู่นะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ผ่อนก็ถูกนะ ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ใครหาอยู่บอกเลยว่าต้องรีบต้องไว และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่มาก เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่มนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีคลอนเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะคะ 2,000 ซีซีนะคะ ตัวโครงสร้างเดิมนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบคันนะคะ คันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่บอกแน่นอนนะคะ เครื่องใสสะอาดไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และราคาก็ดีมากๆนะคะ ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดได้ถึง 6 ปี และใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดร้านเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลย หรือไม่สะดวกมานะคะ เราก็มีไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่บ้านและที่ทำงานเลยนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ ร้านเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันบอกเลยว่า ซื้อรถร้านเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลยทุกช่องทาง เรามีน้องแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาสามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเลย เพื่อเป็นการตัดสินใจได้เลยนะคะ และเราซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ และมีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะคะ และสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ซื้อ Honda Accord ในราคา 300,000 กว่าบาท ไม่คุ้มยังไงไหว ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ และก่อนส่งมอบรถนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาดล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบทุกครั้งนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดี แบบนี้ไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีกฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ